อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า D sharp major เซเว่น อ่าคอร์ด D sharp major เซเว่น จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ ถ้าไปที่ช่องที่ หก นะครับ อ่าดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อ่า จะอยู่ช่องนี้นะครับ ช่องที่หกอ่าดูนิ้วกลางหกอ่า ทาบไป เสร็จแล้วนิ้วกลางนะครับ กดไปที่ช่องที่เจ็ด ช่องต่อจากช่องหกนะครับ ในสายที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปนิ้วนางนะครับ กดไปที่ช่องที่แปดนะครับ ถัดมาจากช่องของนิ้วกลาง อ่า ช่องที่แปด ในสายที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ กดไปที่ช่องเดียวกับนิ้วนาง ช่องที่แปด สายที่สอง หนึ่ง สอง อ่า จะได้คอร์ด D sharp major เซเว่น นะครับ เสียงประมาณนี้ จะนวลๆเพราะๆหน่อยอ่า ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ปิ้ว